สวัสดีจ้าครัวบ้านๆบ้านท่งจ้ามื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอรอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้าเห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิมาผัดผักคือเก่าจ้าแต่ว่าเราใส่หมูเนาะจ้า แก้แค้นมื้อนั้นผัดผักรวมกุ้งสดไฟดับเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เราเฮ็ดตอนเช้าเลยจ้าไฟบ่มีดับเนาะจ้าไฟพระอาทิตย์จ้า จ้าผัดผักมื้อนี้ก็สิมีเห็ดหูหนูเนาะจ้า ข้าวโพดอ่อน แครอทแล้วก็บรอกโคลีจ้าหมูนี่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ใส่พริกไทย ผงปรุงรส น้ำมันหอยเนาะจ้าแล้วก็ ซอสแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วจ้า มาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ามื้อนี้ จ้าอันดับแรกหนูก็สิตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเหมือนเดิมเลยเนาะจ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนาะจ้า น้ำมันร้อนแล้วหนูก็สิใส่กระเทียมลงไปกระเทียมที่เราบุบๆไว้เนาะจ้าลงไปผัดเลยเนาะจ้าเนาะ จ้าผัดจนกระเทียมหอมแล้วเนาะจ้าเราก็สิใส่หมูที่เราหมักไว้นี่เนาะจ้าลงไปเลยเนาะจ้าเนาะ เนื่องจากเราหมักหมูแล้วเนาะจ้าหนูก็สิบ่ปรุงอิหยังหลายเนาะจ้าเนาะ เราก็สิผัดไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้า ต่อมาผัดหมูได้ที่แล้วเนาะจ้า หนูก็สิใส่ผักรวมของเราลงไปเลยจ้า เห็ดหูหนูเนาะจ้า บรอกโคลีจ้า แครอทเนาะจ้า แล้วก็ข้าวโพดอ่อนจ้า ผัดเลยเนาะจ้า เมนูง่ายๆเฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บเนาะจ้า หนูก็สิปรุงเพิ่มเนาะจ้าเราเฮ็ดอ่าวหลายมื้อนี้เราก็ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งเนาะจ้า ซอสหอยไปอีกเนาะจ้ามันสิเฮ็ดให้ผักหวานเนาะจ้า น้ำปลาน้อยหนึ่งเนาะจ้า ผัดให้เข้ากันเลยจ้า จ้าหนูอยากให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงเนาะจ้าหนูก็สิใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเนาะจ้าเพราะว่าเราบ่มีมะเขือเทศสูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะจ้าผัดต่อเลยเนาะจ้าสูตรดูนี่แล้วเนาะจ้าลื่นคู่ตลอดเนาะจ้า <laughs> มื้อนี้ก็เติมน้ำไปนิดนึงอยู่เนาะจ้านิดเดียวอีหลีจ้าแต่ว่าน้ำก็ออกมาจากหมูจากผักเนาะจ้าชิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้าว่าถูกใจไปของหนูบ่ทันได้ถูกใจหนูก็สิเพิ่มซีอิ๊วขาวน้อยหนึ่งเนาะจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จจ้าสำหรับผัดผักเฮามื้อนี้เนาะจ้าเนาะเฮาก็สิมาตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยเนาะจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าสำหรับผัดผักแก้มือของเฮามื้อนี้เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า